สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาถ่ายงัวงามให้เบิ่ง เบิ่งเอาโลดการนอน อีอ้วนเอ้ย งัวบราห์มันแดงใหญ่ลูกผสม ช่วงนี้ท้องแล้วล่ะประมาณ 5 หรือ 6 เดือน ประมาณ 6 เดือนนี่ล่ะ บ่ทันได้เบิ่งใบเพิ่น เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ตัวนี้นี่ผสมไว้บัก KF31 KF31 สิไปคลอดประมาณเดือน 9 กันยาเด้อ เดี๋ยวจั่งใดก็สิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นงัวงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 มีแต่โตงาม พุ้นน่ะ ท้องได้ 6 เดือนแล้วพี่น้อง KF31 เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตรูปภาพเพิ่นให้เบิ่งนำอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ ผู้ใดมักก็กดติดตามให้หล้านำแหน่เด้อ ช่องมีน้องมีโชค มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ สวัสดีค่ะ